สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับเป้วีออสมือ2นะครับที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับอาณาจักรรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะครับรถมากกว่า 400 คัน สต็อกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นรถเกรด A สภาพสวยๆ และก็บอกเลยรถเนี่ยเกรด A ทุกคันรับประกัน warranty ให้นะครับไม่มีชนหนักต่อรถหรือจมน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับรถทุกคันนะครับซื้อสดมาทุกคันเล่มมีให้ดูนะครับเล่มจริงมีให้ดูนะครับไม่มีติดไฟแนนซ์หรือติดภาระใดๆนะครับสนใจรายละเอียดยังไงนะครับติดต่อหาเป้ได้โดยตรงที่เบอร์นะครับ 0947894848 นะครับรับสายโดยตรงนะครับ คุยกับเป้โดยตรงได้เลยนะครับบอกเลยรถนะครับสภาพเดิมทุกคันแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะผมบอกเลยนะครับ ที่เพชรยนต์นะครับเราคัดรถสวยให้อยู่แล้วนะครับ เราขายรถนะครับอีโคคาร์เนี่ยมากกว่า 60 คัน อัลติสอีก 70 คัน แล้วก็รถครอบครัวรถกระบะอีกนะครับรวมแล้วเนี่ยหลายๆคันเลยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 400 คันรถทุกคันนะครับคัดสภาพให้ทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับมาซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้บอกเลยซื้อได้เหมือนกันนะครับขอแค่เครดิตดีนะครับรายได้ที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับเป้เป็นวิศวกรฝ่ายขายนะครับเป็นช่างรับตรวจรถมาก่อนนะครับดังนั้นแค่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ094 เบอร์นี้ด้านล่างขวามือ add ไลน์มาได้เลยนะครับไม่ต้องเม้นนะครับไม่ต้องคอมเมนต์นะครับไม่ต้องเขียนล่างนะครับโทรมาหาได้เลยหรือ add ไลน์มาเลยนะครับมันไม่เห็นกันมันคุยกันไม่ได้นะครับต้องโทรมา add มาเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูกันคันที่เห็นตรงหน้านี้เดี๋ยวเป้รีวิวให้ดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น a t i v นะครับเป็นตัว Yaris นะครับที่พัฒนามาจากพวก Yaris Hatchback 5 ประตูนะครับเป็น Yaris ATIV 4 ประตูซีดานแบบนี้นะครับเก๋งขนาดเล็กนะครับรถอีโคคาร์เน้นประหยัดน้ำมันนะครับค่าใช้จ่ายเบาๆผ่อนเท่ามอไซค์ได้เก๋งขี่นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ สีบรอนซ์นะครับสีพื้นๆกระจังหน้าได้สีดำเงานะครับกันชนหน้าเป็นสเกิร์ตนะครับไฟหน้า multi-reflector และที่สำคัญนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับรถเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ออกแบบมานะครับบอกเลยว่า ในสไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวรถนะครับที่ได้ตัวสเปคตัวรองท็อปนะครับตัว mid นะออปชั่นครบๆเลยนะครับ กันชนหน้าได้สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับสีสันผิวพรรณรถได้เดิมแท้จากโรงงานนะครับกระจกนะครับ มองข้างเนี่ยได้เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้านะครับและเป็นสีดำนะครับสีดำเมทัลลิก ฟิล์มติดมาให้รอบคันนะครับตัวนี้สังเกตนะจะมีกล้องด้านหน้าติดมาให้แล้วนะครับกล้องอยู่ด้านหน้าติดด้านเดี๋ยวพาไปดูด้านในเนาะติดมาให้ครบภาษีพรบหมดปีหน้านะครับต่อให้ฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถเก๋งผ่อนเบาๆประหยัดน้ำมันนะครับสวยน่าใช้นะครับ ใช้ในเมืองนอกเมืองก็ได้นะครับผมเน้นว่านะครับประหยัดน้ำมันผ่อนถูกนะครับ เหมาะกับยุคนี้เลยแล้วก็ตัวยางเนี่ยสภาพยังใหม่กริบนะครับยางดันลอปนะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ ไปดูโทนปัดเงานะครับหลังคาสภาพเดิมนะครับหลังคาสภาพเดิมๆนะครับรถสวยตรงปกนะครับและก็นะครับตัวนี้นะฟิล์มด้านข้างติดมาครบนะครับโครงสร้างได้เดิมๆนะครับ กันสาดมีให้พร้อมนะครับเสาบีสภาพเดิมนะครับนี่เสาบีสภาพเดิมแผ่นมวลเพจอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับโครงสร้างเดิมปี 20 นะหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะผ้า two-tone ลายกราฟิกดำตัดกับน้ำส้มน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ เสาซีนะครับเสาซีโครงสร้างก็เดิมนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์สปอตนะครับแกะให้ดูเลยเดิมๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างตรวจให้ทุกจุดนะครับตรวจทุกระเบียบนิ้วนะครับมาตรฐานสากลจากบริษัทนอกนะครับตรวจให้ทุกคันนะครับบอกเลยแล้วเรามีรถที่นะครับให้ช่างตรวจทุกคันนะครับ รถทุกคันเนี่ยให้ช่างตรวจทั้งหมดเลยนะครับไม่งั้นนะครับ ไม่สามารถตั้งขายให้แบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นนับซื้อกับเป้ทั้งคุ้มทั้งได้ที่ปรึกษาเรื่องรถและก็เรื่องไฟแนนซ์ด้วยนะครับหรือซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับทะเบียน3896นะครับ กล้องมีให้นะครับยาริสเอทีฟคันนี้สวยน่าสนใจนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ กระจกด้านหลังนะครับมีระบบไล่ฝ้าไล่หมอกนะครับสภาพใสๆกระจกเดิมๆนะครับสภาพสวยเนียนกริบเลยนะครับใครหารถสวยพร้อมใช้นะครับอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ทั่วที่ประเทศไทยนะครับออกได้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับบอกเลยว่ามีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับจะไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับฟรีถึงที่เลยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และบอกเลยว่าไม่ผ่านก็คือเงินจองนะครับ แต่นะครับต้องบอกข้อมูลให้หมดนะครับห้ามปิดเด็ดขาดนะครับ เบาะด้านหลังสภาพเดิมมีใส่คาด belt ให้ครบๆนะครับและก็นะครับในเรื่องของรถนะสภาพเดิมแบบนี้สวยน่าสนใจนะครับสีเดิมกุญแจนะครับนี่ก็เป็นดอกแบบนี้มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้นะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายมีให้เดี๋ยวเป้พาดูฝาท้ายก่อนนะครับนี่ เปิดแล้วนะครับไปดูกันนะครับโครงสร้างรับประกันให้เลยเรื่องตัวถังได้เดิมๆนะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆเห็นไหมครับนี่เดิมๆตามลงน้ำสภาพเดิมซีลก็เดิมเห็นไหมครับ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่ไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพเดิมสวยใช้ได้เลยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขฝาเดิมฝาท้ายเดิมนะครับตัวพระฐานรองอยู่ครบๆนะครับ สภาพเดิมนะครับชุดปะยางอยู่ครบเช่นกันนะครับโครงสร้างก็เดิมนะครับตรวจให้หมดเช็คให้ละเอียดนะครับนี่ซีลเดิมเป็นแบบนี้นะครับสภาพเดิมสวยพร้อมใช้นะครับสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับโดยตรง094นะครับ789 4848นะครับแอดมาทักมาได้เลยไม่ต้องเม้นนะครับทักมาเลยโทรมาเลยนะครับสนใจจริงๆทักมานะครับ อยากได้รถจริงๆนะครับคุณเป้ทักมานะครับอย่าเม้นนะครับเม้นไม่เห็นกันคุยกันไม่ได้นะครับไม่มีประโยชน์นะ ถ้าเม้นไม่มีประโยชน์นะครับอย่าเม้นเลยนะครับโทรมาเลยดีกว่านะครับเราสนใจจริงนะครับ ตรงนี้นะครับจอมีให้นะครับมีจอให้ครบๆนะครับ ไมล์แค่ 38,000 โลไมล์ 38,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยนะครับ รับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของตัวแอร์ที่เป็นออโต้นะครับ กล้องถอยมีให้ครบพร้อมแบบนี้นะครับ กล้องหน้าแถมให้เรียบร้อยแล้วมีครบนะครับกล้องหลังมีพร้อมแบบนี้เดี๋ยวแถมให้อีกคือเซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวแถมให้อีกนะครับคุ้มแน่นอนซื้อกับเป้นะครับซื้อกับใครไม่เท่ากับเป้หรอกเป้ดูแลให้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับจนวันรับรถจนวันจะเอาไปใช้งานนะครับการดูแลบอกให้หมดนะครับ ไม่มีใครดูแลเหมือนเป้แล้วเท่าเป้แล้วนะครับผมพูดเลยนะครับผมพูดเลยนะช่างนะครับรู้เรื่องรู้จริงเรื่องรถนะครับนี่แต่ช่าง control มีมาให้ปุ่ม auto off มีครบๆนะครับอาจจะไปดูหน่อยนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับมันเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เครื่องเดิมไหมสวยหรือเปล่าซื้อได้ไหมมาดูหน่อย ฝากระโปรงนะครับบอกเลยโดดเด่นมากสภาพเดิมกริปเลยสีเดิมนะครับนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับนี่สภาพเดิมเดิมซีลขอบฝากระโปรงก็เดิมหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่ตาโปรงตาปั๊มอยู่ครบๆนะครับโครงสร้างเดิมสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบแบบนี้ 1R 1L นะครับอยู่ครบเหมือนกันนะครับสวยน่าสนใจใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเม็ดอาร์โครงสร้างสภาพเดิมคลิปคานหน้าเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับหัวนงหัวน้ำเดิมไม่มีดันนะครับแบตเตอรี่อยู่ครบๆสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหัวกะโหลกต่างสภาพเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับขอบฝากระโปรงก็เดิมเช่นกันนะครับคันนี้นะครับราคา 379,000 เท่านั้นนะครับเรียกว่าได้รถเดิมสภาพดีเลยและไมล์มันแค่ 30,000 กว่าโลราคามันแค่ 300,000 กว่าบาท ผ่อนเบาๆ 6,700 บาทโคตรคุ้มนะครับรายได้ 14,000 15,000 ก็ออกได้แล้วใครสนใจคันนี้ทักมาหาเป้โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับรถเก๋งสวยๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับวิ่งทำงานเหมาะกับยุคนี้มากนะประหยัดน้ำมันดีกว่านะครับไม่ต้องไปติดหรูติดแพงติดแกรมนะครับเอาแบบนี้ไปใช้นะครับ ขับรถเบาๆผ่อนเบาๆสวยน่าใช้ระบบเบรก ABS มีทั้งให้ทั้ง4ล้อนะครับกล้องหน้าก็มีกล้องหลังก็มีกระสาดก็มีติดฟิล์มก็ครบขาดแค่เซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวเป้ติดให้นะครับถ้าอยากได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแถมให้เลยบอกเลยคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อหาเป้ได้โดยตรงนะครับรถเกรด A มีมาตรฐานพร้อมโปรนะครับมีโปรให้นะครับแถมให้นะอยากรู้เป็นอะไรทักมาโทรมา 0947894848 นะครับอย่าลืม add ไลน์ดีทักมาหาเป้นะครับผมสวัสดีครับ